คือนอนเกินไปมันก็คงทำให้แบบเหมือนร่างกายเรามันมันแบบ overload เกินไปอะคือถ้าเรานอนเยอะเกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการบางทีมันก็ส่งผลต่อสภาพร่างกายเราเองอีกนั่นแหละบางคนนอนเยอะเกินไปก็ปวดหัว
อืม อืม
บางคนนอนเยอะเกินไปก็เหนื่อยง่าย
ค่ะ
แล้วมากกว่านั้นคือเวลาที่เรานอนเยอะมากๆอย่างเงี้ยเราก็จะกลายเป็นคนแบบไม่มีแรงอย่างเงี้ยอืมกล้ามเนื้อบางที
อืม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับรายการพูดคุยและวันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่อีฟค่ะสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องไม้
อืม วันนี้นะคะจะมาชวนพี่อีฟพูดคุยประเด็นเรื่องอยากนอนเฉยๆ
อ๋อค่ะ
อืมเมื่อสักครู่ค่ะก็ได้พูดคุยกับพี่อีฟว่าพี่อีฟเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญในการนอน
ใช่ใช่คือชอบมากถ้ามีโอกาสก็คือมันคือหนึ่งในในสิ่งที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่าการนอนนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับการที่แบบว่าฟื้นฟูร่างกายแล้วก็มีข้อดีเยอะมากแต่ว่าวันเนี้ยที่เราจะมาพูดเรื่องการนอนกันนะคะจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ภัยเงียบของการนอนละกันเพราะว่าบางทีเราก็รู้สึกอยากที่จะนอนเฉยๆมาจากสาเหตุ
อืม
burnout หรือเปล่าหรือว่าขี้เกียจอืมแล้วถ้าเกิดเราอยากที่จะ
อืม
active ให้มากกว่าเนี้ยเราสามารถจะทำได้ไหม อืม
อืมค่ะ
มาที่ประเด็นแรกกันเลยค่ะคือ
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากทำอะไรเลยอะอยากที่จะนอนเฉยๆทั้งวันอะมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
อืมแต่ละคนคงมีที่มาของการที่แบบอยากนอน หลากหลายมากๆเลยเลยคือมันคงมาจากอย่างที่น้องมายบอกว่าแบบเอออาจจะทำงานเหนื่อยมากๆจน burnout แล้วก็รู้สึกว่าพอมีวันหยุดแล้วอยากจะนอนพักเยอะๆอะไรเงี้ยหรือกับบางคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตข้างนอกมันเหนื่อยจังเลยการอยู่ในห้องการได้นอนอยู่กับตัวเองมันทำให้ดีขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยหรือกับบางคนอาจจะแบบเหมือนมันเหนื่อยจากข้างในอ่ะ
อืม อืม อืม
พอมันเหนื่อยจากข้างในแล้วการนอนก็อาจจะทำให้เขารู้สึกแบบเออเหมือนมันได้ชาร์จพลังบางอย่างกับตัวเองก็ได้อะไรเงี้ยหรือถ้ากับตัวพี่อีฟเองการที่แบบอยากนอนเยอะๆจังเลยก็คือการที่แบบเหมือนมัน work hard มากๆในช่วงบางช่วงก็อาจจะรู้สึกว่าเนี่ยวันเนี้ยคือหยุดหยุดก็คือไม่ทำอะไรเลยดีกว่าอยากจะนอนเฉยๆกลิ้งไปกลิ้งมาหลับแล้วหลับอีกตื่นกินข้าวนอนอีกแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบการที่ทำให้ร่างกายเราแบบได้บูตเครื่องที่มันอยู่ข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พี่ว่าแต่ละคนก็คงมีสาเหตุของการที่แบบชอบนอนหรืออยากจะเลือกนอนเยอะๆแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอย่างที่ไมค์กับพี่อีฟได้คุยกันก่อนหน้าเนาะว่าพี่อีฟอะชอบนอนมากๆอยากให้พี่อีฟอะค่ะแชร์การนอนของตัวเองพี่อีฟคิดว่าการนอนของตัวเองคือการที่เรานอนแบบ
ค่ะ ค่ะ
healthy ไหม
อ๋อ คือคิดว่ามันมัน healthy กับตัวพี่อีฟเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือนอนต้องเพียงพอเราถึงจะตอบได้ว่ามันดีกับชีวิตไหมอะไรเงี้ยแล้วตัวพี่อีฟเองจะต้องนอนแปดชั่วโมงอะคือคือประมาณแปดถึงสิบจะตอบโจทย์กับการแบบมีพลังงานในวันถัดไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างรู้สึก
อืม อืม ค่ะ
fresh กว่าเวลาที่เราได้นอนแบบเต็มที่เต็มอิ่มมันก็จะทำให้วันต่อไปเราแบบรู้สึกว่าเออมันดีจัง พอความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นร่างกายมัน boost ได้เต็มที่มันก็จะทำให้เราไปทำอะไรหลายๆอย่างได้แบบมีประสิทธิภาพขึ้นอะไรเงี้ยถ้าโดยส่วนตัวในการนอนของพี่เองพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้าง healthy กับตัวพี่เองด้วยเนี่ยเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นอนน้อยภูมิก็จะตก พอภูมิตกเด็กที่เป็นภูมิแพ้จะรู้กันดีว่าโหอะไรก็ไม่รู้นิดๆหน่อยๆก็จะเริ่มป่วยนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ยมันการนอนเป็นตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้แบบเราสามารถดูแลตัวเองได้สุขภาพเราจะไม่แย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะอันนี้เราก็พูดถึงการนอนที่ healthy เนาะแต่ก็จะมีการนอนที่แบบทำร้ายสุขภาพเหมือนกัน
ค่ะ อืมอืม
เพราะว่าบางทีก็เป็นภัยเงียบ
ค่ะ
เช่นการที่เรานอนเกิน
อืมอืมคือถ้าพูดถึงการนอนมันมันเป็นเรื่องของความต้องการของบุคคลคือคือในในหลักการนอนมันจะมีมันจะมีรูปแบบ
อืม
pattern ของแต่ละบุคคลอยู่ขึ้นที่ตัว genetic ด้วย
อืม
ไลฟ์สไตล์ด้วยหรือแบบ circadian ของตัวเราเองด้วยหรือนาฬิกาชีวิตของแต่ละคนด้วยเพราะฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้ว่าการนอนแปดชั่วโมงของคนอื่นมันจะ healthy เหมือนพี่อีฟไหมอะไรเงี้ยแต่หลักการหนึ่งที่เราจะต้องเห็นตรงกันก็คือมันมีการวิจัยที่บอกว่าช่วงวัยไหนควรจะนอนให้ได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือถ้าอย่างตัวพี่อีฟเองเงี้ยขึ้นเลขสามการนอนมันก็ควรจะอยู่ในลักษณะของการที่ประมาณเจ็ดถึงเก้าชั่วโมงจะเป็นการที่ดีในการที่เราได้
อืม อืม
booster ร่างกายอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเรารู้แล้วว่าช่วงวัยเราควรต้องการประมาณนี้
อืม
เราก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วไลฟ์สไตล์เราหรือนาฬิกาชีวิตเรามันเป็นในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบเอ่อนาฬิกาชีวิตจะต้องขึ้นเวรอย่างแบบพี่รปภเขานอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะทำให้แม้เขานอนได้ตามช่วงวัยแต่นาฬิกาชีวิตเขามันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามันก็มันก็อาจจะแย่สำหรับตัวเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ใช่ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละคนด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือบางคนก็ทำฟรีแลนซ์อาจจะยิงยาวทั้งวันแล้วก็แบบไปนอนทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนาฬิกาชีวิตของแต่ละคนอย่างที่พี่อีฟบอก
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วยอ่ะบางคนอย่างอย่างที่น้องมายบอกว่าบางคนทำฟรีแลนซ์ความฟรีแลนซ์นี่แหละมันมันมันไม่ได้ fix เวลาเนาะบางคนถนัดมากเป็นเป็นกลุ่มคนที่แบบเป็นนกคู่นกคู่คือใช้ชีวิตกลางคืน
อืม ค่ะ
นอนกลางวันเพราะฉะนั้นเขาจะทำงานได้ดีมากในช่วงกลางคืนเพราะเราจะไปบังคับเขาว่าเนี่ยการนอนเราถูกสอนมาว่าต้องนอนกลางคืนแต่เราจะไปบังคับมนุษย์เหล่านี้ไม่ได้เลยเพราะไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบนั้น
อืม
รวมไปถึงแบบลักษณะการใช้ชีวิตเขาแบบไม่ได้ทำให้ชีวิตกลางวันมันทำงานได้ดีเขาใช้ชีวิตกลางคืนได้ดีกว่าเราจะตอบไม่ได้เลยว่าโหคนนี้แบบไม่ healthy เลยอะไรเงี้ยแต่ การที่เขาทำงานกลางคืนแล้วได้นอนกลางวันตามชั่วโมงที่เขาควรจะได้แล้วร่างกายเขาตื่นมาเขาก็ยังคงสดชื่นสดใสทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมันก็อาจจะ
ค่ะ
healthy กับเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ และทีนี้เรามาพูดถึงการนอนกับโรคซึมเศร้าดีกว่าค่ะเพราะว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกอยากนอนตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมอืม
อืม
เอ่อจริงๆเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากนอนตลอดเวลาแต่เขาอาจจะเกิดจากการที่เขาไม่มีแรงจูงใจที่จะออกไปใช้ชีวิตตลอดเวลามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยแปรผันออกมาเป็นว่าเออไม่ได้อยากออกไปทำอะไรไม่ได้รู้สึกว่าข้างนอกมันมีอะไรที่จะต้องออกไปทำเขาก็จะอยู่นิ่งๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มากไปกว่านั้นเลยคือคนที่เขาเป็นซึมเศร้าอ่ะเขาจะแบบเหมือนเหมือนจะมีภาวะของการที่แบบเออเหนื่อยง่ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหมดแรงไม่ค่อยมีแรงดูเหนื่อยล้าจังเลยเพราะฉะนั้นการนอนก็จะตอบโจทย์กับคนที่รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆไม่ใช่แค่คนที่เป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีหลายๆอย่างสัมพันธ์กันทำให้คนเป็นซึมเศร้ารู้สึกว่าอยากจะนอนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วระหว่างการอยากนอนเฉยๆกับ
ค่ะ
ขี้เกียจ
อ๋อค่ะ
อืมเพราะว่าอันเนี้ยคือเราเคยทำเรื่องการนอนไปแล้วบ้างเหมือนกันค่ะในของช่อง
ค่ะ
Alljit เนาะก็จะมีคนมาแบบคอมเมนต์ว่าผมแค่อยากนอนเฉยๆแต่ว่าจะโดนคนรอบข้างอ่ะมาบอกว่า
อืม
ขี้เกียจแต่การนอนของเขาก็คือ
ค่ะ
การที่ได้พักผ่อนนะคะอืม
อืมอืม พี่ว่ามันมีเส้นบางๆอ่ะ
อืม
มันมีเส้นบางๆอยู่มากๆที่แบบจะเป็นตัวแบบ ขีดไว้อะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันพี่ว่ามันเชื่อมโยงกันว่าการการอยากจะนอนกับความขี้เกียจมันมันสัมพันธ์กันเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบอยากนอนแต่ว่าเราอยากทำอย่างอื่นด้วยอ่ะ
ค่ะ อืม
หลายคนก็เลือกที่จะไม่นอนแต่ออกไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
แต่อย่างตัวพี่เองอยากนอนมากๆอยากทำอย่างอื่นด้วยแต่รู้สึกขี้เกียจจังก็เลือกที่จะนอน เออเพราะฉะนั้นมันมันอาจจะตีความไม่ได้หรอกว่าคนที่เขาแบบอยากจะพักผ่อนอยากจะนอนเท่ากับคนขี้เกียจหรือคนที่แบบออกไปทำอะไรข้างนอกเยอะๆไม่ได้เป็นคนขี้เกียจเราตีความแบบนั้นได้ค่อนข้างยากเพราะว่ามันมีเส้นบางๆมากๆที่มันแบบคาบเกี่ยวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม ค่ะ อืมแล้วถ้าเรานอนเกินไปอะค่ะมีข้อเสียไหม
อืม คือนอนเกินไปมันก็คงทำให้แบบเหมือนร่างกายเรามันมันแบบ overload เกินไปอะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันเราออกกำลังกายมากเกินไปมันก็ทำให้ร่างกายเรา overload เกินไป
อืม
คือถ้าเรานอนเยอะเกินกว่าที่ร่างกายเราต้องการบางทีมันก็ส่งผลต่อต่อสภาพร่างกายเราเองอีกนั่นแหละบางคนนอนเยอะเกินไปก็ปวดหัว
อืม
บางคนนอนเยอะเกินไปก็เหนื่อยง่าย
ค่ะ
แล้วมากกว่านั้นคือเวลาที่เรานอนเยอะมากๆอย่างเงี้ยเราก็จะกลายเป็นคนแบบไม่มีแรงอย่างเงี้ยอืมกล้ามเนื้อบางที
อืม
ที่เราเคยเห็นแบบเออเจ้าชายนิทราบางทีเราก็จะเห็นเขาว่านอนเยอะมากๆเนาะกล้ามเนื้อเขาก็จะฟีบอ่อนแรงสุดท้ายแล้วอะไรที่มันเยอะเกินอ่ะ
อืม
มันก็จะกระทบกลับมาที่ตัวเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงต้องมีตรงกลางของคำว่าพอดีเอาเท่าที่ร่างกายเราจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่เคยมีช่วงหนึ่งค่ะที่แบบเหนื่อยมากแล้วเราก็อยากที่จะนอนเฉยๆ
อืม
สรุปก็คือนอนเกินแล้วตื่นขึ้นมาคือแบบไม่สดชื่นแล้วก็รู้สึกเพลียกว่าการที่เราได้นอนครบเจ็ดหรือแปดชั่วโมงอืม
อืมอืม อ๋ออืมพี่ว่ามัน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 สุดท้ายมันกลับมาที่ตัวเราอยู่ดี เพราะเวลาที่เราพูดถึงหลักการนอนอย่างเงี้ยเขาจะพูดว่าเอ้ยถ้าช่วงกลางวันเราแบบมี power nap บ้าง
อืม
มันก็คงดีแต่แต่ power nap ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันแต่ถ้าอย่างในงานวิจัยเขาก็บอกว่าควรไม่เกินยี่สิบนาทีมันจะพอดีมากๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรานอนสมมุติว่าเราอยากนอนพักหรือนอนงีบกลางวันแล้วเรานอนเกินกว่ายี่สิบนาที
ใช่ ค่ะ อืม
มันแปลว่าร่างกายเรากำลังจะเข้าสู่วงจรของการนอนหลับ อย่างจริงจังอืมมันจะเหมือนกับตอนที่เรานอนกลางคืนทีเนี้ยถ้าเรานอนกลางวันแล้วเราแบบเรานอนเกินกว่าที่ร่างกายมันควรจะใช้อะแล้วมันเข้าสู่ระบบการนอนแบบวงจรการนอนอย่างจริงจังมันจะทำให้ถ้าเราตื่นมาสมมตินะเรานอนหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเราตื่นมา
อืม
กลางคล้ายๆกับการตื่นกลางดึกสุดท้ายเราก็ปวดหัวมากหงุดหงิดมากเริ่มจะรู้สึกว่าแบบนอนไม่พอนอนไม่พอทั้งๆที่แค่อยากจะแนปเฉยๆอยากจะพักสั้นๆอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อืม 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 เคยเหมือนกันค่ะที่อยากจะแนปเฉยๆแบบ
ค่ะ
ยี่สิบนาทีแหละตื่นมาคือท้องฟ้าคือแบบมืดแล้วอะ
มืดเลย
แล้วพอตื่นมามันก็ทำให้เรารวนพอเรานอนช่วงเวลาที่แบบสี่ห้าชั่วโมงไปอะค่ะพอจะไปนอนกลางคืนสี่ห้าทุ่มมันก็ไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อ่า ค่ะ อืมอืมมันแบบมันก็จะแย่กับตัวเราเองอีกอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม ใช่ค่ะโอเค สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่อีฟแบบช่วยแนะนำหน่อยถ้าเกิดคนที่ชอบนอนเนาะแล้วอยากที่จะ
ค่ะ
active ขึ้นมาค่ะมีวิธีไหนบ้าง
พี่ว่าบอก set limit ตัวเองทำความรู้จักไลฟ์สไตล์นาฬิกาชีวิตตัวเอง
ค่ะ
รวมไปถึงแบบความต้องการ ของตัวเราเองอย่างเงี้ยคือเราอาจจะเอ๊ะมันควรจะแค่ไหนล่ะมันถึงจะพอดีลองทำแบบเหมือนแบบบันทึกการนอนหลับของตัวเองก็ได้ว่าโอเคเราเข้านอนวันเนี้ยทำสักสองสัปดาห์เราเข้านอนทุกเออสมมุติว่าวันเนี้ยเราเข้านอนสามทุ่มแล้วเราตื่นกี่โมงพรุ่งเนี้ยเราเข้านอน
อืม
สี่ทุ่มเราตื่นกี่โมงแล้วพอครบสองสัปดาห์เราเอามานับดูก็ได้ว่าเออวันเนี้ยตื่นมาแล้วสดชื่นวันเนี้ยตื่นมาแล้วไม่สดชื่นแล้วลองมาดูว่าไอ้วันที่ตื่นมาแล้วสดชื่นมันอยู่ที่ประมาณกี่ชั่วโมง
อืม
นั่นแปลว่าร่างกายเราน่าจะต้องการประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้นับที่นอนดึกหรือไม่ดึกเรานอนที่พอหรือไม่พอ
อืม
กับร่างกายของเราเออแต่ไม่ใช่จากคำบอกเล่าของคนอื่นอะไรเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าบางคน
ค่ะ อืม
นอนตีสี่แต่เขาตื่นสี่โมงเย็นแปลว่าเขาก็นอนแบบโอ้โหสิบกว่าชั่วโมง แล้วเขารู้สึกว่าตื่นมาแล้วเขาแบบ fresh แล้วก็ทำอะไรได้หลากหลายอย่างเราก็จะบอกว่าเขานอนไม่ healthy ไม่ได้อีกนะ เพราะเขารู้สึกว่าโอ้สิบสองชั่วโมงมันมันเพียงพอกับร่างกาย
อืม ค่ะ
คือเอาเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าให้เรารู้จักตัวเองก่อนว่าแบบไหนที่เป็นความต้องการของตัวเราเองแล้วเรามีมี
อืม
ไลฟ์สไตล์เป็นยังไงก็ follow ตัวเองไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็จะได้
ค่ะ อืม
healthy กับตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
พอได้ยินพี่บอกว่าเราต้องหาไลฟ์สไตล์ของเราเอง
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปสนคนที่บอกว่าเฮ้ยนอนเกินเที่ยงคืนคือนอนดึกนะ
อืมอืม
คือแต่ก่อนนะเคยได้ยินคำนี้จากพ่อแม่เหมือนกันเครียดเลยนะแบบเกินเที่ยงคืนเท่ากับดึกหรอแต่เราตื่นขึ้นมาเราสดชื่นนะคือเอาที่เราแบบว่านอนพอเราสดชื่นดีกว่าอย่าไปสนใจคนที่บอกว่าเฮ้ยนอนเกินนอนเกินสิบชั่วโมงไม่สดชื่นนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องรู้ตัวเองเนาะว่าเราแบบพอดีไหมสดชื่นไหมอย่างนี้ทำให้เราไม่ได้เครียดกับการนอนด้วย
ค่ะ อืมอืม อืม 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 ใช่
อืม
แล้วเราต้องดูด้วยว่ามัน match กับฟังก์ชันการใช้ชีวิตเราไหมอะคืออย่างสมมติว่าเรานอนเที่ยงคืนเราตื่นหกโมงแล้วเราทำงานต่อได้แล้วมันก็รู้สึกดีรู้สึกแบบทำงานได้มีประสิทธิภาพอะมันมันก็คงเป็นไทม์ไลน์ที่ร่างกายเราต้องการอย่างพอดีแล้วเราก็ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรตายตัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในงานวิจัยของปัจจุบันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ fix ว่าสารที่จะต้องหลั่งตอนเรานอนหลับมันจะมาในตอนกลางคืนเท่านั้นจริงๆแล้วมันมาก็ต่อเมื่อแบบห้องมันมืดแล้วเราได้นอนอืมมันมันคงเป็นความเข้าใจที่หลายๆคนเข้าใจมาโดยตลอดอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองแบบลองอ่าน
อืม อืม ค่ะ
เนื้อหาเกี่ยวกับการนอนหลับหรือการหลั่งสารในช่วงที่เรานอนหลับอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรา
อืม
อ๋อเข้าใจได้ได้ชัดขึ้นเหมือนอย่างที่พี่อีฟเล่าไปว่ามันสัมพันธ์ได้กับหลายๆอย่างมากเลยเรื่องของการนอนแล้วก็แบบไหนที่มันจะ healthy กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
อืม ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพีมากๆเลยค่ะที่พูดเรื่องของการนอนการนอนเกินนี้ที่ทำให้เราได้เข้าใจในรูปแบบใหม่
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าแบบอืมเราไม่ต้องเครียดกับเวลาชีวิตการนอนของเรามากขนาดนั้นก็ได้อืมวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่
อืมค่ะ
episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android